ค่ะ คุณแม่คุณแม่แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
โอ้แม่ชื่อปุณยนุชแซ่เหง
ค่ะ เป็น
เป็นประธานมูลนิธิคลื่นแห่งธรรม
ค่ะ ก็หรือเจ้าของสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกคนคะ มันสวยมาก แล้วก็ตอนนี้พี่นรินทร์นะคะ สนใจเห็นพอดีว่าคุณแม่กำลังจะเล่าถึงที่มาที่ไปของบันไดพญานาค
ใช่
ก็เลยบอกคุณแม่ค่ะขอเป็นธรรมทานอยากให้ทุกคนได้ฟัง หรือว่าสายยานนาคราชที่เป็นสายบุญอยากมาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ฟังความเป็นมาที่มาที่ไปนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องออกตัวก่อนนะว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะส่วนบุคคลเลย แต่แม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากบันไดสองขั้นที่จะทำขึ้นข้างบนสวดมนต์เนี่ยมันสร้างไม่ได้ มันช่างเขาออกแบบมันเป็นลายไม้ เป็นลายไม้กิ่งไม้พันกันไปพันกันมา แต่พอถึงตรงบันไดสองจุดเนี้ยค่ะทำไม่ได้ พอช่างไปเชื่อมเหล็ก ก็หลุด เชื่อมก็หลุด สุดท้ายก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นทำพญานาคเลย ทำพญานาคเลย พอเป็นพญานาคเนี่ยเชื่อมวันเดียวขึ้นโครงเสร็จหมดเลย ทั้งสี่ตน
เป็นตระกูลไหนอะคะคุณแม่มีชื่อไหมคะ มีชื่อองค์ท่านไหมคะ
แม่ไม่ไม่ได้เคยถามเรื่องชื่อ แต่ว่าองค์ที่มาให้สร้างศาลาเนี่ยชื่อนิพพุนิน
ค่ะ นิพุนินเป็นกายสีอะไรคะ
ใช่ เป็นกายสีน้ำตาลทอง
โอเคค่ะ
น้ำตาลทอง องค์ที่ขึ้นมาบอกให้สร้างนะ เพราะว่าอันนี้สื่อกันในในยานที่เรานั่งสมาธิเราเจอแล้วก็คุยกัน ส่วนอันนี้ท่านบอกเลยว่าขอเป็นสีขาว
ค่ะ
ทาสีเขียวก็หลุด ทาสีน้ำตาลทองเหมือนที่เราเห็นในนิมิตก็หลุด สุดท้ายบอกว่าขึ้นบันไดข้างบนเนี่ยขอเป็นสีขาวนะ มันมีปาฏิหาริย์แค่พญานาคสี่ตนเนี่ยก็ปาฏิหาริย์เยอะมาก บางคนนะคะถ้าแบบโดนอะไรมาน่ะ ผ่านไม่ได้ กลัวร้องแบบกลัวมาก กลัวพญานาคนี้นะ แล้วก็องค์เขียวนี้เดิมนี้ก็ไม่ใช่สีนี้ พอทาสีไม่ใช่ของท่านก็ไม่เอาหลุด ล่อน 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 ล่อนหลุด
ใครสายพญานาคชอบปฏิบัติธรรมไม่ไกลจากกรุงเทพ และที่สำคัญคุณแม่ confirm ว่าอาหารที่นี่อร่อยนะคะ
อากาศ สลัดกุหลาบ
คุณแม่ค่ะพิกัดอยู่ที่ไหนคะ
อาหาร พิกัดอยู่อบตไทยสามัคคี
ถ้าเรา search ใน Google นี่คือให้ตั้งมา
ให้ตั้งมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนิพพุนิน
ค่ะ ทุกวันไหมคะ
ค่ะ ทุกวันมาได้ตลอดค่ะ ที่นี่เงียบสงบ
แล้วถ้าถ้าเออต้องการติดต่อมาปฏิบัติธรรมต้องติดต่อล่วงหน้ามาหรือว่า walk in มาได้เลย
พวกอินมาได้เลย ที่พักเยอะค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหมคะ อันนี้หลายท่านอยากรู้แน่นอน
ไม่มี
ก็เป็นว่าท่านใดอยากร่วมบุญ
ใช่
ก็ตามจิตศรัทธานะคะ
ที่แม่ทำมาตรงนี้เกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ ก็คือ บางคนก็ถือข้าวสารมากระถุงนึง
น่ารักจังเลย
บางคนก็เอาทิชชู่มา บางคนก็ซื้อน้ำซอสมา บางคนก็เอาน้ำปลามา ฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้ มันใช้แค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ แล้วทำไมถึงสร้างถ้ำขึ้นมาด้านด้านล่างคะเป็นถ้ำสำหรับปฏิบัติธรรมเมื่อกี้นี้เลยลงไปแล้วแบบอุ้ยสวยอะสวยมากๆอืม
แม่เป็นคนชอบอยู่ถ้ำ อ่าตอนที่ก่อนจะมานี้แม่ออกธุดงค์เป็นแม่ชีฉันไปก็ชอบไปอยู่ตามถ้ำ อยู่ตามถ้ำแล้วคิดว่ามันฝึกจิตฝึกใจแล้วลูกผู้หญิงอ่ะ เวลาถ้าจะออกไปปฏิบัติแบบเนี้ย
ค่ะ
ไปในที่ที่จริงอ่ะแม่ว่าอันตราย อันตราย แต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าลูกผู้หญิงอยากลองปฏิบัติแบบนี้ดูก็สามารถที่จะ เข้าไปฝึกในถ้ำนั้นได้
อ่าสาธุค่ะอ่ะเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนอยากเห็นบันไดพญานาคสี่ตนที่เมื่อกี้คุณแม่พูดเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะคลิปถัดไปนะคะสาธุกับคุณแม่ค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ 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 สาธุนะคะ
สาธุค่ะ